วันจันทร์ที่ 1 กันยายน 68 นะครับ เวลา 19:23 นาที ทองคำรูปพรรณวันนี้ครับ ขึ้นไปถึง 54,000 บาทครับ แล้วก็เนี่ยครับ ทองแท่ง 53,200 คือวันนี้บวกไป 600 บาทนะครับ คือตรงนี้ก็คือเป็นจากทองคำตลาดโลกแล้วล่ะ แล้วก็ 16:30 ปิดตลาดที่ 53,800 เป็นดอลลาร์นะครับ ตอน 6 โมงอยู่ที่ 3,471 ดอลลาร์นะครับ จุดสูงสุดของวันนี้คือ 3,487 ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าตัวคริปโตที่ผูกกับทองคำเนี่ย ขึ้นไปถึง 3,502 ดอลลาร์นะครับ ตัวเพกโกเนี่ยนะครับ เงินบาทครับก็ยังแข็ง 32.28 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ แล้วก็ข่าวของทองนี่เขาบอกว่าจะไปถึง 60,000 บาท ก็คือไม่น่าจะถึงนะครับ 60,000 บาทเนี่ย แต่ว่าบิตคอยน์นี่คือร่วงนะครับ บิตคอยน์คือหลุด 110,000 ลงมา ในข่าวนี้เขาบอกว่าให้ไปขายที่ 3,500 ดอลลาร์ ไอตัวเพกจีนี่คือผมเข้ามาตั้งแต่วันที่ 31 นะครับ ก็ทีนี้มันก็ติดอ่ะ ติดเพราะว่ามันดันขึ้นพอดีนะครับ คือไม่คิดว่าจะขึ้นขนาดนี้นะครับ ขึ้นมาชนที่ 3,500 ดอลลาร์เนี่ยตามข่าวอันนี้ หมายถึงว่าอันนี้ก็คือถ้าใส่เข้าไปที่ 30 ดอลลาร์เนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้แหละ 2.54 ดอลลาร์นะครับ หมายถึงว่ามันติดลบนะเมื่อกี้นะ เมื่อกี้นี่คือลบ แต่ของตลาดโลกเขายังจะไม่ปิดนะครับ ของทองคำเนี่ย ตลาดทองคำโลกเขาจะไปปิดตอนตีหนึ่งของบ้านเราครับ ขณะที่ทำคลิปนี้ครับก็คือ 2 ทุ่ม 4 นาที ทองอยู่ที่ 3,470 แล้วก็ของเพกโก 3,479 คือราคาทองคำตรงนี้คือมันไม่ปกตินะครับ หมายความว่าปกติมันจะราคามันแกปแล้วก็สวิงของมันอ่ะ มันจะไม่สวิงขนาดนี้ ทีนี้ตัว PEGO ที่เป็น future บน Binance Global นะครับ ตรงนี้ผมก็เลยยังติดอยู่อะ คือหมายถึงว่าติดลบ2ดอลลาร์50 2ดอลลาร์50นะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็เล่นตัวอื่นไปด้วยก็เขียวๆนั่นคือมันบวกนะครับ ก็คือยังได้อยู่อะตัวอื่น แต่ว่าตัว PEGO นี่ติดไปแล้วนะครับ ถ้าเอาตัว PEGO เนี่ยที่ 3,500 ดอลลาร์เนี่ยครับ คือมันไม่ ถ้ามันผ่านหรือชน ขึ้นไปได้เนี่ยอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ยิ่งผิดปกติเข้าไปใหญ่ก็ คือแสดงว่ามัน จะต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแน่นอนอะ ซึ่งเราจะไม่รู้อะถ้าเกิดมัน จะยืนที่ 3,500 ดอลลาร์ได้เนี่ย